ลูกไม่อยากท่องศัพท์จะแก้ปัญหาอย่างไรดี แน่นอนครับ เรื่องท่องๆจำๆแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราเองเนี่ยก็ไม่อยากจะท่องจำใช่ไหมครับ ยิ่งเป็นเด็กด้วยแล้ว ยิ่งยากที่จะบังคับให้ทำเลย ผมพาท่องอยู่หลายวัน ผลลัพธ์ก็คือได้หน้าแล้วลืมหลัง เครียดมากๆเลย จึงลองเปลี่ยนวิธีการแล้วได้ผลดีเกินคาดสำหรับวันนี้ผมจะมาแชร์ให้นะครับผม ขั้นตอนแรกให้ทำการเขียนตามคำบอกไปเลยครับ เขาเข้าใจว่ายังไงให้เขาเขียนตามนั้นไปเลยนะครับผม ขั้นตอนที่สองครับ ให้เวลาเขาท่องจำไปเลยครับ ให้ท่องเฉพาะจุดที่เขาเขียนผิด และจากนั้นครับให้เราทำการเขียนตามคำบอกใหม่ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีบางตัวอักษรที่ยังผิดอยู่นะครับ ซึ่งไอ้ตัวอักษรพวกนี้จะเป็นตัวอักษรที่เขาเริ่มจำยากแล้วครับ จากนั้นขั้นตอนที่สาม เราจะใช้ เอ ไอ นะครับในการเจนภาพขึ้นมาให้มันเกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่เขาท่องไม่ได้นะครับผม จากนั้นขั้นตอนที่สี่ เราจะลองมาเขียนอีกครั้งนะครับ ทีนี้เราเจนภาพยังไงนะครับ เช่นคำว่า เจ ดี เนี่ยเราอาจจะใช้ Google Gemini เจนภาพไปเลยครับว่า เจ ดี ที่มียักษ์อยู่บน เจ ดี อย่างนี้ครับ แล้วก็เจนภาพออกมา จากนั้นแพทย์ใช่ไหมครับ แพทย์คือยอยักษ์กรันใช่ไหม เราก็อาจจะให้เจนภาพไปเลยครับว่า อ่าเป็นลักษณะของภาพที่มีการพายายเนี่ย ก็คือยอยักษ์กรันเนี่ย พายายนะ ไปพบแพทย์ อ่า ทีนี้ถ้าคำว่าโรงภาพยนตร์ใช่ไหมครับ มันมีตอเต่าและรอเรือกรันใช่ไหมครับ ซึ่งเริ่มจำยากแล้ว เราก็จะเจนภาพว่า อ่า ให้เจนภาพที่ในโรงภาพยนตร์มีแต่ตำรวจไปดู ซึ่งโรงภาพยนตร์ตำรวจคือตอเต่ารอเรือกรันใช่ไหมครับ ทีนี้คำที่สี่อย่างเช่นคำว่าโทรศัพท์ เป็นทอทหารกรันใช่ไหม แล้วเขาจำไม่ได้ เราก็ให้เจนภาพไปเลยครับว่า ให้เจนภาพทหารกำลังโทรศัพท์ แล้วจากนั้นเด็กๆเขาท่องจำจากภาพนะครับผม แล้วเขาจะจำได้ไวมาก และก็จำได้ไปตลอดนะครับผม นี่คือเป็นเทคนิคดีๆครับที่มาแชร์ต่อกัน